สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับการเปิดกล่องพิเศษสุดๆครับ เป็นกล่อง Panini Dreambox Dynasty ครับฤดูกาล 2025 ก็เป็นกล่องการ์ด Adrenalyn XL ครับ ของทางสเปนครับลาลิกาสเปน นี่ แค่กล่องก็สวยงามแล้วครับ สีทองวิบวิบวับวิบวับ กล่องหนึ่งมีทั้งหมด การ์ดทั้งหมด 50 ใบด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น การ์ดเป็นใบ 16 ใบที่เป็นบาลอนดอร์ครับ 2 ใบ Dynasty 3 ใบ Diamond 3 ใบ Limited Edition ครับ กับอีก 1 ใบบาลอนดอร์ล่าสุด บวกกับ 25 การ์ดใน รุ่น Adrenalyn XL Plus นะครับฤดูกาลล่าสุด 2024-2025 รวมเป็น 50 ใบ มาดูกันครับว่าการ์ดหน้าตาเป็นอย่างไรครับ จะสวยสมกับตัวกล่องหรือเปล่า มาชมกันเลยครับ สำหรับกล่องนี้มีลุ้นลายเซ็นด้วยนะครับ มีลายเซ็นทั้งหมด 1,000 ใบครับ ทาง panini ไม่ได้บอกครับโอกาสออก 1 ใบต่อกี่กล่อง แต่คาดว่าไม่น่าจะได้ง่ายๆครับ มาแล้วครับ มาดูกันเลยครับ ใบแรกครับ หน้าตาเป็นอย่างไร โอ้โหติดกันนะครับเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ ใบแรก เป็นใบบาลอนดอร์ครับ นี่ จูเลียนอัลวาเรสครับของแอตมาดริดโอ้สวยงามครับดูค่าพลังครับ ค่าพลัง 100 100 100 300 เต็มครับโอ้สุดยอดครับ เป็นใบสีทอง วิบวับวิบวับเลยมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ ใบแรกครับนี่โอ้ใบที่สองครับ ตัวนี้คูสครับ นี่ตัวนี้โคส นี่เป็นใบ อะไรครับเนี่ยยูนิก้าครับ สวยงามเป็นตำนานของเรอัลมาดริด นี่มาถึงตำนานของบาร์เซโลนาครับ อินเนสตา โอ้เป็นใบ ฟลอยทองหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห โรนัลโด Dynasty ครับสู้คริสเตียโนโรนัลโดครับ ค่าพลังเต็ม max นะครับ100 100 100 300ครับ โรนัลโดเป็น เวอร์ชันฤดูกาล 2013-2014 ครับนี่ ชัดๆครับนี่โอ้โห สวยงาม ขอดูด้านหลังทั่วไปครับ นี่เป็น Dynasty เหมือนกันครับวินิซุสจูเนียร์เป็นฤดูกาล 2023-2024 โอ้ เมสซี่ริโอเดลเมสซี่ค่าพลังเต็ม max เช่นกันครับนี่ของฤดูกาล 2018-2019 บารังโดครับ Dynasty โอ้ย เมสซี่อีกแล้ว เป็นเมสซี่ฤดูกาล 2011-2012 ครับโอ้นี่ภาพนี่คือตามฤดูกาลเลยครับ นี่ โอ้สวยจริงๆครับเนี่ยใบทองวิบวับวิบวับแบบ นูนด้วยนะครับเนี่ย เรียกว่าการ์ดนูนด้วย มาถึงเบนเซม่าครับ 2021-2022 ใบถัดมา สู้โรนัลโดอีกหนึ่งใบ สวยจริงครับ เป็นของฤดูกาล 2016-2017 นี่โรนัลโด โรนัลโด2ใบแล้วนะครับ เมสซี่ก็2ใบมาถึงเมสซี่โหนี่ยังเด็กเลยครับ ฤดูกาล 2009-2010 เมสซี่ โอ้ยังเป็นเมสซี่ครับโอ้เมสซี่เยอะออกจุใจเลยครับ 2014-2015 นี่ครับเมสซี่ โอ้โห ลามีนยาวเมาครับดาวรุ่งอนาคตไกลของบาร์เซโลนาครับนี่ ฤดูกาลล่าสุดเลยครับ 2024-2025 ยาวเมาสวยงาม มาถึงจัวกินครับนี่ก็ตำนานของริเบติส มาโรนัลโดอีกแล้วครับโอ้โหโรนัลโดเวอร์ชัน 2012-2013 โอ้การ์ดสวยจริงครับการ์ดสวยจริง มาถึงเจียโอบักครับผู้รักษาประตูครับ แอตมาดริด 2022-2023 พลาดไม่ได้ครับลูก้าโมริชครับ 2017-2018 โอ้เมสซี่ครับเมสซี่ 2010 2011 และเมสซี่อีกหนึ่งใบ เป็นฤดูกาล 2020-2021 น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายก่อนที่จะย้ายไปเปเชนะครับเนี่ย โอ้และเป็นโรนัลโดครับ 2015-2016 เรียกได้ว่าเมสซี่กับโรนัลโดออกจุใจเลยทีเดียว โอ้ มาดูต่อครับ นี่เป็นใบ เป็นโค้ชนะครับเนี่ย อันนี้เป็นใบ diamond นะวิบวับวิบวับครับ โลก้า นี่ก็ใบ diamond เช่นกัน บาเซติกของตัวนี้น่าจะยืมมาจากลิเวอร์พูลครับวิบวับวิบวับครับ diamond แต่ใบ diamond ใบที่3ครับ อารันบูรู โอ้มาถึงใบ Limited Edition เจอราร์ดโมเรโรครับ นี่ก็ใบ Limited Edition อีกอันหนึ่งครับ อาตู Limited Edition ใบสุดท้ายครับ กาเซีย โอ้กิจที่ผ่านไป 25 ใบแรกนี่จะเป็นใบที่เป็นใบฟลอยนะครับแล้วก็เป็นใบที่ทุกกล่องของ Dream Box เนี่ยจะได้เหมือนกันหมด ส่วน 25 ใบหลังครับจะเป็นใบสุ่มนะครับของ Adrenaline XL Plus ฤดูกาลล่าสุดดูครับจะได้ใคร อยากได้ใครครับผมอยากได้เดอะมูนครับแอนโทนี จากแมนยูครับยืมริเบติสยืมตัวไป ดูจะออกไหม มาเลยครับแอนโทนีเนี่ยครับนี่ แอนโทนีสวยงาม อาตู ฮันส์ฟริกครับนี่กุนซือบาร์เซโลนา นี่เขาเป็นกุนซือเหมือนกันครับ ปาโบดูรัน ฟอย เอนติก้า ไปเร็วๆครับเพราะนักเตะนี่ผมไม่รู้จักเลยนะครับเนี่ย ใบกุนซือจะเป็นสีฟ้าครับ อิมันโอ อูกาซู เฟอร์นันเดส โรซาดา เราได้ซีโอโมเน่ครับนี่กุนซือคนเก่งครับของแอตมาดริด โอ้ใบกุนซือออกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย บาซิติกนี่ครับ นักเตะลิเวอร์พูลครับ ปาโลทอเร่ ปิดท้ายด้วยใบกุนซือครับโอ้เรามาดูกันครับว่ามีโรนัลโดกับมีเมสซี่กี่ใบ โอ้1 2 3 4เรามีโรนัลโด4ใบนะครับ ส่วนเมสซี่จะมี1โอ้สวยจริงครับ2 3 4 5 6มีเมสซี่6ใบโรนัลโด4ใบครับรวมถึงดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างยาเมาด้วยครับ ก็ถ้าสนใจกล่องนี้ครับหรือสนใจการ์ดใบไหนในกล่องนี้ครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ในที่คอมเมนต์ครับ ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม Channel ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ